อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในวันที่ 21 นะครับสิงหาคม 2564 ตรงกับวันเสาร์นะฮะวันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะครับผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับผมมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมีข้อมูลจาก เข้า 6 งวดติดชุดบนนะครับ@เฟ็กนะครับ ชุดล่าง@นันเนาะเด่นล่างแอดแมงปอนะครับเลขดับ 10 บนเด็กผู้ไทยนะครับผมแล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากแอดหนุ่มตาคลีนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะนะครับผมก็มาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับเรามาเริ่มที่ข้อมูลเลขหลักร้อยบนแอดเอทัศนะครับเจ้านี้หลังจากนะครับผมที่ให้เข้ามาต่อเนื่อง 6-7 งวดที่ผ่านมาก็สะดุดหินนะครับหลุดนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9/64มีเลขหลักร้อยบน1 2 4 และ6นะครับ4หลักด้วยกัน ใครที่ชอบของเจ้านี้รับเอาไว้ตามต่อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเอทัศนะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นข้อมูลจากเลขหลักร้อยบนคู่ขี้อาจารย์ท่านนี้ไม่ทราบชื่อแต่ว่าก็ เดินดีต่อเนื่องมาหลายงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเข้า7หลักร้อยของ3ตัวบนบนออกมาที่750และมาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9/64มีเลข หลักร้อยบนคู่หรือว่าจะมี6และก็8 2ตัวหลักๆนะครับผมในงวดนี้ใครที่ชอบของ เลขหลักร้อยบนคู่ขี้อาจารย์ท่านนี้ก็รับเอาไว้ลุ้นต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบนคู่ขี้นะครับ และก็ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนงวดที่28นะครับแอดสมหมายหรือว่าแอดเค13ซึ่งเจ้านี้เข้าจริงเนาะเข้าเลขเด่นบนจะเป็น7นะครับเข้า7หลักร้อยบนออกมาที่750แล้วก็มาในงวดใหม่นี้1เดือน9/64 มีเลขเด่นบน 2 ตัวจะมี 9 และ 8 นะครับ เด่นบนงวดที่ 28 เนาะจะไปต่อไหมก็ต้องลุ้นกันในงวดต่อไปเนาะงวดที่ 29 นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสมหมายด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นข้อมูลจากครบล่างรอรับตังนะครับผมเจ้านี้เข้าจริงเข้าครบล่าง 2 3 เนาะนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุดใครที่ตามหาของเจ้านี้อยู่นะฮะครบล่างมี 1 2 4 7 8 9 และ 0 ทั้งหมดก็ 7 หลักด้วยกันนะครับใครที่ชอบของเจ้านี้ก็ไปจับกันดูเนาะเผื่อจะได้โชคกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากรอรับตังนะครับ และก็ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลเลขดับลดต้นทุนเนาะ แอดปุ้ยนะครับผมซึ่งแอดปุ้ยนี้ก็ ให้ดับนะครับผ่านเนาะทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยล่างนะครับเลขดับหลัก 10 ล่างให้มาที่1งวดที่ผ่านมา แล้วก็เลขดับ หลักหน่วยล่างจะเป็น4เนาะก็ถือว่าให้ผ่านทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด1เดือน9/64 มีเลขดับเฉพาะหลัก 10 ล่าง 0 และเลขดับหลักหน่วยล่างให้มาที่ 8 นะครับ ใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุนแอดปุ้ย 10 หน่วยล่างก็รับเอาไว้ลดต้นทุนในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปุ้ยนะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นข้อมูลจากเลขดับเฉพาะหลักร้อยมะแม่ราศีกันนะครับผมเจ้านี้ดับเอาอยู่ต่อเนื่องมาหลายงวดเหมือนกันเนาะงวดที่ผ่านมาล่าสุดให้มาที่เลขดับหลักร้อยจะเป็น0บนออกมาที่ 7 5 0 ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะมาในงวดใหม่ล่าสุด 1/9/64 จะเป็นเลขดับหลักร้อย 2 ตัวเดียวนะครับ2 ตัวเดียวนะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้ลดต้นทุนในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับมะแม่ราศีกันนะครับและถัดมานะครับผมก็เป็นข้อมูลให้เด่นแต่ไม่มาบน อาจารย์สมมั่นชิโร่หรือว่าเลขดับบนนั่นเองนะครับงวดที่ผ่านมาให้มาที่ทั้ง2สูตรฝั่งซ้ายและฝั่งขวาซึ่งฝั่งซ้ายนี้ไม่ผ่านนะฮะ แต่ฝั่งขวาให้ผ่านเนาะนะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาที่เลขดับนะบนทั้ง2สูตรฝั่งซ้ายให้มาที่เลขดับบนจะเป็น2ฝั่งขวาให้มาที่เลขดับบนจะเป็น0 2สูตรนี้ใครที่ชอบสูตรไหนก็รับเอาไว้ลดต้นทุนในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบนทุกๆหลักอาจารย์สมมั่นเจโร่นะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมก็เป็นข้อมูล เลข 10 หน่วยล่างอาจารย์อภิโชคนะครับเจ้านี้ ก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้า3นะครับหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับ ล่างออกมาที่ 23 เนาะมาในงวดใหม่ในงวดนี้ 1 เดือน9/64 มีเลขเด่นล่าง 9 0 1 และ 5 นั่นเองนะครับ ในงวดนี้ใครที่ตามอยู่รับเอาไว้ลุ้นต่อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อภิโชคนะครับ และถัดไปนะครับผมก็เป็นข้อมูลของชุดล่างนะฮะชุดจับคู่ล่าง หนุ่มขอนแก่นหรือว่าน้องเฟย์นะฮะซึ่งในงวดนี้ให้มาที่ 15 35 17 และ 37 นะครับเด่น 5 และเด่น 7 ในงวดนี้เนาะ ใครที่ชอบของเจ้านี้ น้องเฟย์นะครับผมก็รับเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะ และก็ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลสูตรเลขเด่น 10 หน่วยบน แอดลาล่านะครับผมเจ้านี้ให้เข้างวดที่ผ่านมานะครับ5 หลัก 10 ของ 3 ตัวบน บนออกมาที่ 750 และมาในงวดใหม่นี้ 1 เดือน9/64 มีเลขเด่น 10 หน่วยบน 1 3 5 7 และ 9 เหมือนเดิมเลยกับงวดที่แล้วนะครับ ใครที่ติดตามของเจ้านี้ก็รับเอาไว้ตามต่อขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขเด่น 10 หน่วยบนแอดลาลานะครับ และถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลสูตรเลขเด่น 10 หน่วยบน นะครับอาจารย์ชนะพลเจ้านี้นะฮะให้เข้า 0นะครับหลักหน่วยของ 3 ตัวบน บนออกมาที่ 750นะครับอย่างที่รู้กัน นะครับมาในงวดใหม่นี้นะครับ1 เดือน9/64 จะมีเลขเด่น 10 หน่วยบน 2 4 8 และ 3นะฮะ2 4 8 และ 3 นะครับใครที่ชอบเลขไหนก็นะครับจับจองไว้ได้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น 10 หน่วยบนแอดชนะพลนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวนะฮะลงณวันที่ 21 เดือน8/64 หรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่าง 4 เหมือนกันนะครับคนคอหวยนะครับใครที่ชอบเลข 4 บนล่างในงวดนี้นะครับก็ตามได้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากคนคอหวยเลขวิ่งตัวเดียวนะครับบนล่าง แล้วก็ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่าง 2 ตัวแอดแมงปอสายแข็งนะฮะเจ้านี้ก็ ให้เข้ามาแล้วหลายงวดเลยเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเข้า 2 หลัก 10 ของ 2 ตัวล่างล่างออกมาที่ 2 3 นะฮะมาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับ1 เดือน9/64 เลขเด่นล่าง 4 กับ 9 2 หลักนะครับใครที่ชอบเลข 4 และเลข 9 ล่างก็รับเอาไว้ตามต่อรุ่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างแอดแมงปอนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลของเลข แอดหนุ่มตาคลีเนาะชุดนี้เป็นของปลอม 100% นะฮะชุดแท้ยังไม่เห็นเนาะครับซึ่งชุดแท้นะครับผมไม่เข้า7วิ่งบน7หลักร้อยนะครับแต่ชุดนี้จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เผื่อใครที่ ติดตามของปลอมนะฮะจะมีเลขวิ่งบน7เหมือนเดิมนะครับ7เหมือนเดิมเนาะ ชุดฟันธงให้มาทั้งหมดนะครับ6ประตูไปกลับนะครับ1 2 7นั่นเองนะครับชุดกันเบิ้ล1 1 7 2 2 7 6 6 7และ8 8 7ชุดรอง718 762และ782นะครับ ใครที่ติดตามของแอดหนุ่มตาคลีนะครับย้ำนะครับว่าชุดนี้แอดยังไม่ฟันธงว่าเป็นของแท้ 100% นะฮะชุดแท้ก็รอไปก่อนเนาะนะครับก็รอไปก่อนนะครับรับชมชุดนี้ไปก่อนของปลอมก็อาจจะมีโอกาสเข้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มตาคลีชุดปลอมนะครับ และถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลของสูตรร้อยบนนะครับแอดอินทรเทวนครเจ้านี้เข้าหลักร้อยบนจะเป็นงวดที่ผ่านมา7เนาะครับบนออกมาที่750แล้วก็มาในงวดใหม่ 1/9/64 มีเลขหลักร้อยบน 2 5 1 7 0 9 และ 8 7 หลักด้วยกันนะครับใครที่ชอบชุดไหนก็รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดอินทรเทวนครร้อยบนนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นข้อมูลของเลขดับ10บนเด็กภูไทยสายแข็งนะครับเจ้านี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมก็เดินดีอยู่เนาะงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับให้มาที่เลขดับ10บน อาจจะเป็น8ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะมาในงวดใหม่ล่าสุด 1/9/64 มีเลขดับ7เฉพาะหลัก10บนเท่านั้น งวดวันที่1เดือน 9/64 นะครับ ก็ดับ10บนจะเป็น7นะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากดับ10บนเด็กภูไทยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นข้อมูลของชุดล่างนะฮะแอดนันเจ้านี้ก็ให้เข้าเฉพาะชุดบนเนาะชุดล่างไม่เข้านะครับมาในงวดใหม่นี้มาดูเนาะจะมีเลขเด่นล่าง7ตัวเดียว2สูตรนี้ให้ชน7นะครับชน7เนาะชุดฟันธงล่างให้มาที่ทั้งหมด5ชุดนะครับ ฟันธงล่างจะมี 76 77 78 79 และ 70 นะครับในงวดนี้ 5 ชุดที่เป็นชุดฟันธงล่าง@นันนะครับใครที่ติดตามของ@นันในงวดนี้รับเอาไว้ลุ้นต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก@นันนะครับถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลจากรัฐบาลไทย@เฟ็กนะครับเจ้านี้หลายคนก็ต้องการเนาะเพราะว่าให้เข้ามาแล้ว 6 งวดติดๆนะครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้านะครับ เข้า 50 ชุดเน้น 2 ตัวบนเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เข้า 3 ตัวด้วยเช่นกันเนาะนะครับ ในงวดใหม่นี้ 1 เดือน 9/64 มีเลขจับคู่ 2 ตัวบนทั้งหมด 9 ชุดนะครับมี 16 25 34 45 47 49 58 67 และ 69 9 หาง 9 ชุด@เฟ็กรัฐบาลไทยใครที่ชอบก็รับเอาไว้ตามต่อขอขอบคุณข้อมูลจาก@เฟ็กนะครับ และก็ถัดมานะครับผมเป็นข้อมูลจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับใบนี้เป็นใบแท้ 100% แน่นอนเพราะว่าเจ๊นุ๊กนะฮะ สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับผมเจ๊นุ๊กก็ได้ไลฟ์สดนะครับทางเพจ Facebook เนาะนะครับก็ มาแบ่งปันให้เป็นชุดลอตเตอรี่นะฮะ2ตัว1ชุดเนาะเป็น47นะครับและชุด3ตัวบนนะครับ813หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับชุดนี้ไม่ใช่สายด่วนนะฮะชุดนี้ไม่ใช่สายด่วนสายด่วนจะมาก่อนออก1วันหรือจะมาตอนเที่ยงวันหวยออกก็ติดตามกันนะครับ ก็รอเนาะชุดนี้ไม่ใช่สายด่วนนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามได้ขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ